จากผลการตรวจ คุณเป็นมะเร็งนะครับ ผมเคยพูดประโยคนี้ซ้ำๆ โดยไม่รู้สึกอะไร
ขอบคุณครับหมอ
ชีวิตผม เคยแต่เดินไปข้างหน้า โดยไม่สนใจข้างทาง แต่วันนี้ผมกลับรู้สึกว่าตัวเอง เป็นหมอที่แย่ หมอเข้าใจนะครับ แต่คนไข้อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ
หมอไม่เข้าใจหรอก
ครับ ผมก็เคยไม่เข้าใจ
ทำไมต้องเป็นผมด้วยหมอ
ผมก็เคยถามเหมือนคนไข้ หมอก็เป็นมะเร็งเหมือนกันครับ แต่มะเร็งก็สอนอะไรผมหลายอย่าง มันทำให้ผมมองเห็นความรักที่เคยมองข้ามมาตลอด มันทำให้ผมอยากจะใช้ทุกนาทีให้มีความหมายมากที่สุด แต่เมื่อเราเป็นแล้ว เราต้องสู้กับมันนะครับ
อย่ากลัวชีวิตจะมีอะไรรอ
เราควรตั้งเป้าหมายในการออกกำลังกายทุกเดือนนะครับ โดยที่ให้ชีพจรเนี่ยเต้น 60% ของความสามารถสูงสุดของหัวใจ และภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
แต่หัวใจผมอยู่ที่ภรรยาเนี่ยแล้วผมจะวัดยังไงล่ะหมอ
ผมไม่รู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่ผมก็มีความสุขที่จะก้าวต่อไป
เรื่องนี้อยากสื่อถึงกลุ่มคนในวัยทำงานนะคะ อยากบอกว่าชีวิตของคนเราไม่แน่นอน โอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ แม้แต่คุณหมอที่รักษาคนมาอย่างมากมาย ดังนั้นชีวิตต้องมีการเตรียมความพร้อมค่ะ ในขณะที่เรามุ่งมั่นทำงาน สร้างฐานะ ก็ไม่ควรลืมสร้างหลักประกันเพื่อสุขภาพ เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะได้ไม่ต้องใช้เงินที่เก็บมาชั่วชีวิต เป็นค่ารักษาพยาบาลไปซะหมดค่ะ คุณหมอในเรื่องได้วางแผนชีวิตครอบคลุมด้านนี้เอาไว้แล้ว จึงพร้อมก้าวต่อไปอย่างไม่ต้องกังวลสิ่งใดค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะคะ พร้อมที่จะเผชิญความเปลี่ยนแปลงในทุกช่วงชีวิต หากเราเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน ปัญหาที่เราเผชิญอยู่นี้อาจเป็นโอกาส หรือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดียิ่งกว่าค่ะ
อย่ากลัวชีวิต
กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า